สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจิรโรจน์ ศรีเสริมโรจน์นะครับ วันนี้กลุ่มผมจะมาทำสารคดีเรื่องสั้นเกี่ยวกับสภาวะโลกร้อนนะครับกลุ่มผมมีสมาชิกดังนี้
สวัสดีครับผมนายกิติพัฒน์ทองครับ สวัสดีครับ ผมนายสัตวัฒน์สุดาครับ สวัสดีครับผมนายศักดิ์ศรีสังแก้ว
สวัสดีครับผมนายประจักษ์พลศรีราชครับ
สวัสดีครับผมนายอรรถเดชกุญโกฏครับ
สวัสดีครับผมนายสมศักดิ์พินงครับ
พลังงานนะครับเป็นปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมาก และเป็นสาเหตุของสภาวะโลกร้อนนะครับ
ใช่
กลุ่มของผมนี้จะพาเพื่อนๆไปดูสาเหตุของสภาวะโลกร้อน และการแก้ปัญหาสภาวะโลกร้อนนะครับ ไปดูกันเลย
นี่นะครับเพื่อนๆข้างหลังผมนี่ก็คือการใช้พลังงานที่มากต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะครับ นะโอเคครับ แล้วต่อไปผมจะพาไปดูการใช้พลังงานอย่างฟุ่มเฟือย นะครับ ตามมาเลยครับ
มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกรัง ฝุ่นเกาะเกระกรังจับตัวจนหัวแดง ปิกอัพคันโกโต โยต้ามาขับแซงผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา
เสื้อ ไปไป
โอ้ยฮ้อนฮ้อน ฮ้อนแห้ง อาบน้ำเนี่ย เนี่ย เนี่ย ไปรอแป๊บนึง กะเพราไก่ไข่ดาวหนึ่งที่ เฮ้ย มึงดูกูแล้วบ่ ยังเลยสามที่เลย ร้อน เส้น
อากาศร้อนคนก็คลั่ง นี่แหละครับคือสาเหตุของสภาวะโลกร้อนที่ใช้พลังงานอย่างฟุ่มเฟือย
วันนี้ผมจะมาขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับสภาวะโลกร้อนนะครับ คุณรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับสภาวะโลกร้อน
ครับ
และจะมีการแก้ไขปัญหาอย่างไรที่ช่วยลดสภาวะโลกร้อนครับ
อ๋อถ้าพูดถึงสภาวะโลกร้อนนี่ผมคิดว่ามนุษย์ บนโลกนี้ก็ใช้พลังงานมากเกินไปผลิตโน่นผลิตนี่
ครับ
ครับผมและทำลายป่าไม้สิ่งแวดล้อมที่อยู่บนโลก
ครับ
และใช้รถ มากจะเป็นจำนวนมากในโลกแล้วซึ่งปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากเกินไปทำให้เกิดการเรือนกระจก
อ๋อครับ อ๋อก็เลยจะทำลายสภาพแวดล้อมทางอากาศนะครับเนี่ย
ใช่ใช่มันก็เลย ยิ่งใช้มากเท่าไหร่มันยิ่งร้อนขึ้นมากเท่านั้นเนี่ยอย่างที่แดดร้อนเนี่ยเห็นไหมยังใส่เสื้อกันหนาวกันแดดเลย
อ๋อครับแล้วพี่จะมีการ ช่วยฟื้นฟูยังไงครับเกี่ยวกับธรรมชาติหรืออะไรครับลดสภาวะ
ก็อันดับแรกก็คงจะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะ ลดลดการ ใช้ เครื่องยนต์ เผาผลาญ
ครับ
มันก็ปลูกป่า ให้มากขึ้น
ปลูกป่าเพื่อช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมครับในอากาศ
ใช่ใช่ต้นไม้นี่ เป็นตัวดูดก๊าซตัวนี้
อ๋อครับผม
แล้วเปลี่ยนสภาพให้เป็นก๊าซดีให้เราดูดดมเข้าไป
อ๋อครับผม
ใช่
โอ้เนี่ยผมก็ขอขอบคุณมากนะครับพี่ครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยลดสภาวะโลกร้อนได้นะครับเพื่อนๆมาช่วยปลูกต้นไม้กันเยอะนะครับทำให้โลกเราเย็นขึ้น
อ่าไม่เป็นไร
เอาหมากพิล่าไปกินแน่ สองถ้วยเนี่ยมา เขาเอิ้นหมากนี่หยัง
เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเอง คือความสดใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้ง
การปั่นจักรยานจะช่วยประหยัดพลังงาน และช่วยลดภาวะโลกร้อน เพราะการปั่นจักรยานจะไม่ทำให้เกิดมลภาวะเป็นพิษทางอากาศ
คงไม่ยากถ้าเราจะช่วยกัน ไม่เกินฝันถ้าเราจะตั้งใจ ช่วยกันฟื้นโลกใบที่น่าอยู่ ในวันนี้คงยังไม่สายไป
ปลูกต้นไม้กันคนละต้นเดียวทำให้เขียวดูดีและน่ามอง
เราไม่ทิ้งอะไรลงแม่น้ำลำคลองช่วยกันดูแลให้สวยงาม
ก่อนที่ฟ้าจะแปรจะเปลี่ยนสี ก่อนไม่มีอากาศหายใจ
วันที่โลกของเราอ่อนล้าลงไป รวมแรงรวมใจกันทุกคน ให้เราทำคนเดียวคงทำไม่ไหว ต้องขอแรงใจจากเธอ มาแบ่งปัน ความรักให้โลกของเรา ฟื้นทะเลและป่าเขาวันนี้เราต้องช่วยกัน ด้วยแรงพลังแห่งสองมือเพราะเธอคือคนที่สำคัญคงไม่สายเกินไปเปลี่ยนโลกให้สดใสเหมือนเดิม ต้องช่วยกัน จะต้องเสียมันไปอีกแค่ไหน กว่าที่เราจะได้เข้าใจ นี่คือบ้านของเราใช่ของใครใคร ต้องอยู่กันไปอีกแสนนานให้เราทำคนเดียวคงทำไม่ไหว ต้องขอแรงใจจากเธอ มาแบ่งปัน ความรักให้โลกของเรา ฟื้นทะเลและป่าเขาวันนี้เราต้องช่วยกัน ด้วยแรงพลังแห่งสองมือเพราะเธอคือคนที่สำคัญคงไม่สายเกินไปเปลี่ยนโลกให้สดใสเหมือนเดิม ต้องช่วยกัน
ว่าเขากำลังสิแปลง
独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。浮云由身边发出警告，我。